ขอเงินหน่อย
เออ ฝึกไว้ ฝึกไว้ ป๊าด คางนั้นนะ มันอันนั้น ตัวเล็กมันยังกินนมไม่เป็นนะคะ ก็ต้องฝึกให้มันกินแบบนี้ <laughs> มันอยาก มันเยอะกินอยู่ค่ะ มันอันนั้น นมมันใหญ่ โอ้ย แม่เฒ่าหิ้วไปสิเด้อ สามัคคีนี่คู่ดำ
เอาไปเฮ็ดหยัง
เสื้อนะ
เสื้อกะมังนี่บ่
เออ เสื้อได้
เออ กะคู่น้อยพุ้น
เออ ก็ไปเอากะคู่น้อยไป สะฝนล้างโกกันอยู่พุ้นเด้อ
เสื้อกะมังสิ
เสื้อกะคู่น้อยน่ะนะ
กะมังสิ
เบิ่งหา เบิ่งให้แหน่เด้อ ไปมือหอดนั่นเด้อ
โอ้ย ลำลาก่อนกลับบ้าน
เราใช้อันนี้มันสกปรก โอ้ย อาหารเพื่อหามันได้กินกับมันสกปรก มึงอยากอยู่บ่สกปรก
ไปเอา เออ ไม่เอาละ
นี่
นอนแล้วค่ะ นอนแล้ว นี่ค่ะ น้องวัวก็ได้ประมาณเท่านี้ แล้วเดี๋ยวจะไปลูกวัวออกรอบแรกมันยังกินนมบ่เป็น แต่มันยังกินไม่เป็นนะคะ ก็พยายามช่วย ก็พยายามช่วยให้มันกินนมเป็นเล็กน้อย เออ เออ <laughs> ตุดมา แม่มันเลียก้นนะ มัน <laughs> ยับลูกมันแม่ไป เออ ยับลูกมันไป เออ เออ นั่นแหละ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็มีน้ำนมดูดไปเรื่อยๆ โอ้นะ นมมัน ตูด เออ ตูดโตแข็งๆ นะฮะ เออ นี่ นั่นเดี๋ยวมันก็กินแล้ว จักหน่อยมันก็ดูดเป็น สิทกไปไสอ่ะนี่ แม่มันจะถอยไปไหน <laughs> ก็พยายาม พอลูกมันออกมาทีแรกมันดูดยังบ่ทันเป็นดอก เด้มันก็ดูดเป็นแล้วแน่แล้ว น้ำนมมันออกอยู่บ่ มันสิได้กินอยู่ว่า มันรำคาญแม่มันเลีย น้าเสริมก็จับป้อนแบบนี้แหละ เพราะว่ามันออกมาครั้งแรกมันยังไม่รู้ ยังบ่รู้จักวิธีกิน หัวนมมันใหญ่ จะได้สิกินอิ่มบ่ เริ่มกินเป็นแล้ว เริ่มกินเป็นแล้ว <laughs> โอ้ แสดงว่างัวโตกินเป็นไวกว่างัวเฮาอยู่ ดูแลวันนี้เป็นปฐมพยาบาลให้งัว งัวน้อยกินนม เอ้า หลุดมา นั่น ลุ้นลุ้นลุ้น งัวแม่นี่ขุนแฮง ธรรมดานี่แม่ออกใหม่นี่มันสิบ่ให้เข้าใกล้ได้ลูกมันนี่ มันหวง มันหวงลูกมัน
ว่าเนี่ยสิเลียดาไปฮอดสวรรค์พุ่นติ
<laughs> ก็ดูแลประคบประหงมกันไปในช่วงแรก ของอีคุณแฮงบ่อันนี้ได้เด้ ได้ดูแลเกือบเป็นอาทิตย์นะ ของอีคุณนะ ดูแลกันไปค่ะ นี่แหละมันคือความรักและความภูมิใจ เลี้ยงมา <laughs>
ใส่นมเยอะๆ
ดีนะวัวนะแต่นมวัวแต่ละตัวที่เป็นไอเนี่ย มันตัวมันหลาย มันเยอะนมเยอะ ของน้าต่ายที่บ้านสองตัว นมไม่เยอะ โอ้ยเวียนเขาบาดนี้ทั้งงัวทั้งคนบาดนี้เอา <laughs> ดู เบิ่งเด้อเต้านมมันเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ เออ เหลื่อมอยู่ม่งๆอยู่
อย่าขยับ อยู่เฉยๆ ลูกเจ้าจะกินนม
แต่เอามันกินเต้านี้นะ แต่เต้านี้นะเบ่งแฮง
อันนี้ก็บ่อยู่ซื่อๆไป
อ๋อ บ่มีการใส่เกิบเด้อ
อย่าขยับ อย่าขยับ ให้ลูกกินนม
ไอ้ตัวเล็กมันก็กินนมเฉยเลย ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ กะซั้นกะสิเวียนกันอยู่นี่แหละ จักสองสามรอบพู้นล่ะ เพื่องัวน้อยสิอิ่ม